สวัสดีครับ เด็กๆวันนี้น้องอะตอมไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นวันพุธ แต่ ฝนตกเมื่อวานนี้น้ำท่วมห้อง ทางโรงเรียนเขาก็เลยบอกว่า ให้เด็กเตรียมอนุบาลกับอนุบาลหยุดเรียน วันนี้น้องอะตอมไม่ได้ไปโรงเรียนเราก็จะมาหากิจกรรมทำนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ ต้นน่าจะเป็นต้นถั่ว ทางโรงเรียนเขาให้เด็กนักเรียนเพาะไว้เนาะแล้วก็ให้น้องอะตอมกลับมา วันนี้ป๊าป๊าก็ซื้อดินมา แล้วก็ซื้อกระถางมา เดี๋ยววันนี้จะให้น้องอะตอมเขาปลูกของเขาเอง โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าเตรียมของก่อน โอเค เอาถั่วออกเอาที่ตักมา ตักใส่เลย ตักดีๆ ระวังหก
ตักให้เต็มเลยนะ วานนี้ฝนตกแรงมากน้ำท่วมห้องเลย ทางโรงเรียนเขาเลยส่งข้อความมาบอกว่า เด็กเตรียมอนุบาลกับเด็กอนุบาลไม่ต้องไปโรงเรียน ตอมก็เลยปลูกต้นไม้ชั้นออกมาเลยครับ ค่อยๆตัก ไปไม่ได้แล้วเหรอตักดีแล้วสิ อันนี้จะเป็น นี่คือปุ๋ยลูกมันเป็นปุ๋ย อันนี้เป็นกาวนะ นี่ปลูกที่กาบมะพร้าว ใช่ไหม ครับ
ใช่ เต็มหรือยัง โอ้ก้อนใหญ่เลย อ่ะเกลี่ยเท่ากัน ใช่ครับ
กดลงไปให้แน่นๆหน่อย นี่คือก กดแน่นๆหน่อยมันโดนน้ำมันจะยุบ ล้างมือครับ พอแล้วไม่ต้องกดแล้วให้มันเท่ากัน โอเคเดี๋ยวเราจะปลูกนะครับมา อันนี้ของอาตอมก็ปลูกที่โรงเรียนต้นคุณนายตื่นสายนะก็ปลูกเขาเองที่โรงเรียนคุณครูหามาให้ อันนี้เราจะปลูกต้นถั่ว กินเดี๋ยวเอาไว้ปลูกอีกครึ่งถุง พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนครับ ครับผม โอเค ปลูกมันมีกี่ต้นเนี่ย
มันมีกี่ต้นมันมี
1 2 3 4
สี่ต้น
แล้ว1
มันมีสี่ต้น
1 2 4แล้วก็
ไหนมันมีกี่ต้นนับดิ
นี่เอานี่ด้วย 1 2 3 4
Very good
5
ตรงนี้เลยเจาะหลุมตรงนี้ นี่จอมเสานี้ให้เท่าๆกัน สี่ต้นนะ
แม่ดอกมันได้หรอ คุณนาย
อ้าว
ฮะ
เอานี่ก็พอแล้ว
เอาคุณนายมาใส่ด้วยเดี๋ยวมันตาย
แล้วใส่ข้างๆก็ได้
เออ ตอมทำอะไรอ่ะ
กำลังจะให้มันเป็นรู
ให้มันเป็นรูๆ เราต้นไม้ใส่อ่ะเหรอปลูกต้นอะไรเนี่ยรู้เปล่า
ต้นถั่ว
ต้นถั่วโอ้จะได้กินไหมเนี่ย
ไม่
ไม่
อ่ะ
มันกิน
เอาใส่ เลยใช่
แล้วก็ถม
ใช่แล้วก็กบ
เอา ระเวง นี่
นั่งลง
มันกินได้
มันเอาออกยากจัง
มีความใช้กรรไกรตัด <laughs> รากมันจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอก
<laughs> เรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเด็ก
แล้วถาดรองไปไหน
ๆลองนู่น นี่คือถั่ววิเศษหรือเปล่าเนี่ย
ที่มันงอกแล้วมีเงินน่ะเหรอ
ใช่คือไปสูงๆเลย
เออ ไปสูงไปขโมยเงินเขา
ขโมย
ขโมยตังค์
ไปเมืองยักษ์อ่ะ
เออ
ตาม เอาไป ขยายหลุมอีกขยายหลุมอีก
ทำลงไปลึกๆลูกเออโอเค
นี่ เราต้องทำแบบนี้ ถึงมันจะตรง ต้องห่วงให้มันมิด
ครับ
นี่มันแบบนี้มันจะตั้ง ไปขโมยตัง
อ้าว
นั่งลง
ไปขโมยตังค์ยะ
ตามครับ ยิ้มหน่อย มือฟ้าโอ้ เกะกะโอเค
อ้าว
ชุ ต้นนี้คือสูง
เอาดอกคุณนายตื่นสายมาปลูกด้วยดอกไม้วันแม่ของอะตอม อะตอมมอบให้แม่นะ
เฮ้ยเต็มเลย
จิ้มใหม่จิ้มใหม่ เอาในตื่นสายไปข้าง
คุณนายเหรอ อ๋อ ฝนดินหาย
น้ำแฉะเลย
น้ำแฉะ ต้ม
อู้รากเต็มเลย
รากงอกไหม มันโตไวเนี่ยมันหักออกก็ได้แล้ว
อู้ดินแน่นมาก นี่
มาดูของตอม
อันนี้คือดอกอะไรตอม
เจาะต้นไม้
ดอกคุณนายตื่นสายเนี่ยเดี๋ยวพอแดดออกนะดอกมันก็จะบานออก ตอนนี้แดดยังไม่มี
บ้านเราจะมีถั่วไหมเนี่ย ถั่วที่มันไม่ปม
ถั่ววิเศษเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่
เอาปักลงไปเลย ใส่ลงไปเลยตามหลุม
ใส่ตามหลุมมาหรอ
ใส่ตามหลุมกดลงไปลูก มือทับ
เอาหลุมใหญ่ๆหน่อยดิ ตามเขาเจาะหลุมใหญ่ดิ นี่ไงโอเคเอาลงไป
อ้าว เยอะ
เอาเลอะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปล้างครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างเอา
ใส่ข้างนี้มั้ง
เอ๊ะ เหมือนอยู่ในน้ำ
ใส่หลุมนี้ใส่หลุมนี้
ฝนมันตกสาดเลย
ขยาย ย้ายหลุมยัง ใส่ อ้าว
ดินเหลือเหรอ
ใช่เดี๋ยวซื้อมาอีกกระถางนึง
ซื้ออีกกระถางนึงมาใส่ ใส่ลงไปลึกๆลูก ไหนน้ำมาน้ำมายัง
ยังเลย
เย้ การถ่ายคลิปไปแล้ว
อืม